สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีเมถุนหรือราศีมิถุน Gemini ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เป็นการทำนายระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ Justice แปดไม้เท้า สามเหรียญ ห้าดาบ ห้าเหรียญ The Moon The Tower The Hermit The Star The High Priestess ช่วงนี้ จะรู้สึกว่าทำอะไรค่อนข้างจะไม่รีบเร่ง ค่อยๆทำ อาจจะเป็นช่วงขยับขยาย ถ้าวัยเรียนก็กำลังจะขึ้นชั้นใหม่ เรียนอะไรใหม่ๆส่วนวัยทำงานก็อาจจะได้ไปทำงานในสาขาใหม่ หรือต้องไปช่วยงานสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่ม ต้องใช้เวลา ค่อยๆทำไป การเรียนการศึกษา เจ้าชะตาค่อนข้างจะมีสติปัญญาระดับกลางๆ มักถนัดการท่องจำ หรือการค้นคว้า หรือเป็นคนที่รักษาสมดุล หรือเป็นคนที่รักความยุติธรรม หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะเปิดเผยความในใจ หรือไม่เปิดเผยตัวตนมากนัก หรือถ้าสอนใครก็ไม่สอนหมด เหมาะกับการเรียนการศึกษาด้านการค้นคว้า การวางแผน ด้านการศึกษา การบริหาร กฎหมาย ส่วนสถานศึกษาส่วนใหญ่จะเป็นของรัฐ มีการเรียนการศึกษาหลากหลาย มักเน้นไปทางการบริหารเป็นหลัก อาจจะมีสาขา มีวิทยาเขตหรือมีภาคพิเศษภาคค่ำ ค่าเรียนค่าเทอมราคาไม่สูง หรืออาจจะมีทุนให้ด้วย สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์สหกิจวิทยาการ เศรษฐศาสตร์การเงินการบัญชี พาณิชยศาสตร์บริหารศาสตร์ บริหารธุรกิจวิทยาประยุกต์ กฎหมายระบบสารสนเทศ บรรณารักษศาสตร์ การงานอาชีพ เป็นงานที่ต้องอาศัยการวางแผน ร่วมกันกับการแก้ไขปัญหา อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง มักจะต้องมีการค้นคว้าสืบค้น หรือต้องมีแหล่งข้อมูลอ้างอิง หรือเป็นงานด้านเอกสาร ค่อนข้างจะจำนวนมาก หรือเป็นงานที่มีสาขา มีแฟรนไชส์ หรืออาจจะเป็นงานเสียสละ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักวิชาการนักวางแผน นักวิเคราะห์นักการเงินนักบัญชี พนักงานเจ้าหน้าที่ทำงานตำแหน่งชั่วคราวหรือรายวันหรือพาร์ทไทม์ นักสังคมสงเคราะห์พนักงานเจ้าหน้าที่มูลนิธิ ข้าราชการนักกฎหมายทนายความ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในองค์กรของรัฐหรือศาลหรือที่ออกกฎระเบียบ พนักงานที่ทำงานในบริษัทห้างร้านที่มีสาขามีแฟรนไชส์ การเงิน วัยทำงาน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับประจำเป็นเงินประจำเป็นรายได้ประจำรายได้ค่อนข้างเหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ บางครั้งอาจจะค่าใช้จ่ายมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ก็เพียงพอ และอาจจะมีเงินหรือรายรับพิเศษเข้ามาช่วย แต่ก็อาจจะต้องส่งกลับบ้าน หรือต้องไปช่วยเหลือลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานที่ได้กว่าก็ได้ ทำให้ยังไม่มีเงินเก็บ ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี ส่วนวัยเรียนมีค่าใช้จ่ายที่ตามแผนที่วางไว้ แต่ก็อาจจะมีแบบนอกแผนเข้ามา โดยไม่สามารถจะรู้ได้ล่วงหน้า บางทีไม่พอที่จะจ่าย ก็จะได้รายได้หรือรายรับเป็นเงินพิเศษ อาจจะมาจากการรับงานพิเศษ งานนอกเวลาเรียน แต่ถ้าจะขอทางบ้านเพิ่มก็ค่อนข้างยาก เป็นไปได้ว่าฐานะทางบ้านอาจจะไม่ค่อยดี หรือมีการจำกัดค่าใช้จ่าย โชคลาภ ไม่ว่าจะวัยเรียนหรือวัยทำงาน ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสิน สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระวังอาการตึงคอบ่าไหล่ อาจจะเป็นทีละข้าง แค่ตึงปวด ไม่ได้เจ็บมากถึงขั้นตอนเข้ารับการรักษาก็ได้ แต่อย่างไรก็ต้องหาวิธีผ่อนคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็น อาจจะไปออกกำลังประเภทยืดเหยียด หรือไปนวด หรือไปบำบัด ก็จะดีขึ้น ต้องละเลี่ยงการยกหรือแบกของหนัก อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทางทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน ค่อนข้างจะเป็นคนที่รักความยุติธรรม ศรัทธาเชื่อถือในเรื่องของกฎหมาย กฎของสังคม และความลับบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มักเปิดเผยไม่หมด อาจจะนำมาซึ่งความผิดพลาดได้ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการมีความรัก โสดโสดกันไปก่อน ดูแลตัวเองไปก่อน คนไม่โสด ไม่ว่าจะวัยเรียนและวัยทำงาน ให้การเลิกรา อาจจะเกิดจากความมีโลกส่วนตัวสูง หรือการไม่ปรับเข้าหากัน หรือมีความเป็นตัวตนสูงมากเกินไป หรือเวลาที่จะเจอกันอยู่ด้วยกันไม่ค่อยจะตรงกัน ทำให้เกิดความเหินห่าง หรือหายหายกันไปได้ ถ้าอยากจะให้รักกันนานๆ ต้องหาเวลามาเจอมาอยู่ด้วยกัน หาเวลาพูดคุยปรับตัวกัน หรือให้เวลากันบ้าง อาจจะส่งข้อความหาทางแชท หรือสื่อสารมาทางแชทบ้างด้วยก็ดี